เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ จะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุล นักวิชาการอิสระประเด็นที่จะพูดคุยกันวันนี้นั่นก็คือการเมืองเพื่อประเทศชาติส่วนรวม หรือเพื่อตนเองและพวกพ้อง หลายท่านอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ ช่วงที่สองของเราจึงคุยเรื่องนี้แต่หลายท่านอาจจะไม่แปลกใจ และก็บอกว่าถ้าไม่คุยเรื่องนี้สิอาจจะเป็นเรื่องแปลก เพราะว่าหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาล โดยการนำของพรรคเพื่อไทย กระบวนการได้มาซึ่งรัฐบาลใหม่ แล้วก็การบริหารงาน ของรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ก็ดูเหมือนว่าจะมีคำถามเรื่องนี้ กันอยู่ประปราย จนมาถึงการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่ง ก็มีคำถามเพิ่มมากขึ้นและก็หนาหูขึ้นว่าการดำเนินนโยบายทางการเมืองของรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ย เป็นการเมืองเพื่อประเทศชาติส่วนรวมหรือเพื่อตนเองและพวกพ้อง เอาละครับ เราไปฟังทัศนะมุมมองจากท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุลกันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ก็ต้องมาคุยกันเรื่องการเมืองเพื่อประเทศชาติส่วนรวมหรือเพื่อตนเองและพวกพ้อง อันนี้ก็เป็นประเด็นคำถามผมคิดว่าไม่ใช่แค่เราสองคนตั้งประเด็นคุยแฟนๆรายการเราหลายคนก็อาจจะบอกว่ามันคงต้องคุยเรื่องนี้กันแหละครับอาจารย์ฮะ
ก็ เราก็พูดถึงเรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกันมาตลอดเวลา นี่ก็เข้าสู่ปีที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ
ครับ ฮะครับ
อ่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย พรรค ที่พยายามยกตัวว่า ตนเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตย แล้วขณะเดียวกันก็ชี้ ชี้พรรคอื่นหรือตราหน้าผู้อื่นว่าเป็นเผด็จการ
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นแกนนำรัฐบาลอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ
แล้วก็อีกกลุ่มก้อนหนึ่งพรรคการเมืองหนึ่งก็ ตกเป็น แกนนำฝ่ายค้าน นะฮะ
ครับ
ไม่สามารถรวมตัวกันได้ แต่จะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าตราบใดที่การเมืองของเรานั้น ไม่ได้มีเจตนาที่แท้จริงเพื่อมุ่งหวัง เข้ามามีอำนาจรัฐ เพื่อการทำงานทางการเมืองอย่างมีอุดมการณ์ เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดประโยชน์ กับส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ครับ
แต่ ยังติด ยังยึดติดกับ อำนาจและผลประโยชน์ คือไม่ใช่รักษาผลประโยชน์ของตนเองแต่ยังแสวงหาผลประโยชน์เพิ่มเติม อย่างไม่มีขีดจำกัด จะนำไปสู่การ
ครับ
ทุจริตเชิงนโยบายหรือผลประโยชน์ทับซ้อน นะครับแล้วก็ตามมาด้วยประชานิยม
ครับ
เพื่อจะทำให้ ผู้คนส่วนใหญ่ก็เคลิ้มไปกับสิ่งที่ได้รับ ซึ่งมันก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็พึงพอใจว่า ฝ่ายมีอำนาจรัฐเขาหยิบยื่นให้ แต่มันเสียโอกาสในการพัฒนาและแก้ปัญหาของประเทศชาตินะครับ
ครับ
ดังนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีเศรษฐา หนึ่งทับสอง ก็คือเป็นครม.ชุดที่สองของรัฐบาล เศรษฐาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ดูแล้ว พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาล ยังติดลมจมปลักอยู่กับ กรอบความคิดเดิมๆอยู่
ครับ
เพราะถ้าไม่ไม่เป็นเช่นนั้น การแต่งตั้งรัฐมนตรีก็คงไม่ใช่เป็นเช่นนี้ นะครับเพราะว่า
อ่า
คือจริงๆเราเราประชาชนและผู้ที่ติดตามทางการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นประชาชนเองเนี่ยเราก็หวังว่า อยากจะมีนักการเมือง ที่เราไว้วางใจได้ มีความรู้มีความสามารถเข้ามาทำงาน
ครับ
แต่ว่า ใน ในบริบทการเมืองของเราอยู่เนี่ยมันก็ยังเป็นในลักษณะ เป็นพรรคการเมืองที่ ที่มีเจ้าของ ไม่ใช่พรรคการเมืองที่เป็นสถาบัน
อ่า ครับ
ในขณะเดียวกันผู้ที่จะได้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีนั้น มันมี ข้อครหาตั้งแต่ว่า จะได้เป็นนี้ต้อง ก็ต้องต้องมีรายจ่ายอะ
อ่าครับ
รายจ่ายที่ว่านั้นมันก็มีหลายรูปแบบ รายจ่ายอาจจะเป็นเงินก้อนโตกี่ร้อยล้านบาทเราก็เคยได้ยินมาตั้งแต่อดีตก็มีเหมือนกันนะครับ
อ่าครับ
อ่าคือเข้ามา มีส่วนรับผิดชอบร่วมกับพรรคแต่ตนเองก็ต้อง ต้องควักเพื่อที่จะได้มีเก้าอี้ว่างั้นเถอะ
อ่าครับ
แล้วเรื่องของรัฐมนตรีเราก็ได้พูดกันมาตลอดนะฮะเก้าอี้ดนตรี แต่อย่างไรก็ตามก็มีอีกรายจ่ายอีกลักษณะหนึ่ง ต้องเอาตัวเข้าแลก ต้องทำงานให้อย่างสุดลิ่มทิ่มประตู
ครับ
ไม่ว่าจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือก่อให้เกิดผลกระทบ
อืม
ต่อบ้านเมืองหรือตนเองอย่างไร
ครับ
ก็ขอเป็นรัฐมนตรีไว้เถอะ ขอรับใช้ไว้เถอะ
ฮะ
โดยก็คิดว่าจะจะมีเป็นเกียรติเป็นอะไรก็แล้วแต่แก่วงตระกูลว่า นี่แหละเคยเป็นเสนาบดีมาเคยเป็นรัฐมนตรีทั้งนั้นที่ตนเองก็ไม่ได้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ที่โดดเด่นหรือว่า มี ศักยภาพเพียงพอที่จะมาทำหน้าที่ในตรงนี้
ครับ
นะครับแต่เข้ามาได้เป็นเพราะว่ารับใช้ ถ้าจะแคบเข้ามาเราก็มาดูที่ว่าการที่เปลี่ยนแปลงของแกนพรรคแกนนำเนี่ยก็คือเพื่อไทย ก็มีมี ลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งก็ยังไม่เคยปรากฏมาก่อน ในการตั้งรัฐบาล
อืม
หลังจากที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อม เรื่องรายชื่อคณะรัฐมนตรี ที่
ครับ
มีผู้พ้นออกจากตำแหน่งแล้วก็มีผู้ ได้รับการ เสนอตั้งเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
แตกต่าง ครับ
ก็ทำให้ ทำให้พรรค เพื่อไทยนั้น ก็มีปัญหาในเชิงความน่าเชื่อถือพอสมควรว่า เมื่อ ลด ลดสถานภาพของรัฐมนตรี ว่าการ ต่างประเทศ
ครับ
ซึ่งเดิมมีอีกตำแหน่งด้วยก็คือรองนายกรัฐมนตรี ก็เหลือตำแหน่งเดียว แล้วก็เกิดเหตุขึ้นมาจนได้แล้วเท่าที่ฟังการสัมภาษณ์เนี่ย ก็เรียกว่าซื้อใจกันต่างฝ่ายต่างเดาใจกัน
อ่าครับ
เช่นว่า รัฐมนตรี ปานปรี ก็ได้ยิน ระแคะระคายมาพอสมควรนะฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่อยากจะ อะไรฮะตีโพยตีพายหรือว่า อยากจะ กินปูร้อนท้อง
อ่า
ไปถาม ผู้ที่มีจะเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะว่าเอ๊ะ ได้ยินข่าวอย่างนี้มา อันใช่หรือไม่ใช่ไหมครับก็ไม่ได้พูดคุยคือคือได้พูดคุยแต่แล้วในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
ครับ
เป็นเพียงแต่แจ้งให้รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
จะปรับ
แต่ก็ <laughs> มันไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงคืออะไร
ฮะครับ แต่จะปรับแค่ไหนอะไรยังไงบอกจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีนะแต่ไม่ได้บอกว่าจะมีผลอย่างไรกับกับคนที่บอกกับคนที่ที่รับฟังในการบอกนะฮะอาจารย์
ใช่ ใช่กับเจ้าตัวนะฮะกับเจ้าตัวเนี่ยนะฮะก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอย่างไรในขณะเดียวกัน
ฮะ
ผู้ที่ ที่เป็นรัฐมนตรีเอง ก็ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับที่พูดมาก็ด้วยด้วยความที่ว่า ก็ได้ยินก็คือได้ยิน แต่ก็ ไม่ได้ไปสอบถามตรงๆซึ่งก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับว่าจะกินปูนร้อนท้องหรือไม่
อืม
แล้วก็ คิดว่า คงไม่ใช่ หรือถ้าเกิดนายกพูดไปโดยตรง แล้ว ถ้าคนที่ตัดสินใจจะลาออกนะครับ
ครับ
จะบอกก่อนหรือบอกหรือเพิ่งมารู้ทีหลังนี่ยังไงก็ต้องออก
อืม ฮะ
ถูกไหมครับค่าเท่ากัน
ครับ
แต่ความรู้สึกที่ต่างกัน นายกเองก็อาจจะน้ำท่วมปากเพราะพูดอะไรได้มากไม่ได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
ผู้ที่ลาออกไปนั้น ก็มีศักดิ์ศรี ในเรื่องของ อ่า ความรู้การศึกษา เกียรติประวัติการทำงาน แล้วก็ที่ได้เป็นรัฐมนตรีมา เจ็ดแปด เดือนนั้น ก็ได้ทุ่มเททำเต็มที่แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรที่
ครับ
มีปัญหาแต่ก็ทำสำเร็จลุล่วงได้ดี แต่เราก็มาได้ข่าวในลักษณะนี้ว่า ก็ก็มันเป็นจากสื่อนั่นแหละครับว่าก็อาจจะมีหลายๆประการนะครับเช่นว่า ไม่สบายใจ ในเรื่องการทำงานอาจจะเช่นโครงการ
ครับ
เติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท เติมเงินดิจิทัลนะครับ
อืม
ก็คล้ายๆว่าในในด้านส่วนตัวก็อาจจะอึดอัดใจไม่สบายใจ
ครับ
อันนี้ก็ประเด็นหนึ่งนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ก็ตัวตัวเอ่อ เวลาเราพูดถึงท่านนายกเนี่ย ก็ต้องมองไปถึง ผู้ที่อยู่เหนือนายกปัจจุบันถูกไหมครับที่เราเข้าใจกัน ถ้าเรียกนายกเศรษฐาเราก็เรียกนายกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรียกท่านนายกก็ไม่ได้หมายถึงนายกเศรษฐานะครับ
ฮะครับ
ก็เป็นที่เข้าใจว่ามีผู้เหนือนายกอีกที่
อืม ครับ
อ่าก็เคยเคยกล่าวว่า สงกรานต์ปีหน้า น้องสาวก็จะกลับมาอะไรทำนองนี้นะฮะ
อ่าครับ
แล้วจะกลับมาได้อย่างไรล่ะครับเพราะว่า
อืม
ไม่ทราบว่าปัจจุบันยังมีพาสปอร์ตไทยอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็จะดำเนินการอย่างไร เพื่อที่จะได้กลับเข้ามา เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือเข้ามาแบบ ที่ที่ได้ทำร่องรอยไว้หรือที่ได้ดำเนินการไว้ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีก
ครับ
องค์ประกอบหนึ่งนะฮะ
ครับ แต่
ก็ก็
อาจารย์ครับ
หาแค่นะ
เห็นในส่วนของคนที่เขาเกี่ยวข้อง ในการที่นำไปสู่การพักโทษของคุณทักษิณเนี่ยเขาก็บอกว่าเข้ามาก็ ใช้ถ้าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็คงจะใช้ในรูปแบบ ของคุณทักษิณ นั่นก็คือที่สังคมไทยเราเข้าใจว่าทักษิณโมเดลเนี่ยอาจารย์
อ่า แล้วจะจะสามารถป่วยตั้งหกเดือนแบบ คุณทักษิณได้หรือ
นั่นที่อาจารย์
หรือเปล่า
กับมันก็มีคำถามกลับไปยังคนที่อยู่ในโครงสร้าง นะครับของ เพื่อไทยแล้วก็อยู่ในรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
อ่า
นั่นก็คือคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์ อันนั้นเนี่ยป่วยอยู่ในเรือนจำเขาบอกเอ๊ะ
อ่า
แล้วอาการป่วยของคุณบุญทรงเนี่ยมันสามารถที่จะเข้ากรอบกระบวนการ แบบคุณทักษิณได้ไหม นี่นี่ก็คือประเด็นที่ที่หลายคนตั้งคำถามกันอยู่นะครับอาจารย์ฮะ
อ่า อ่า ใช่ใช่ครับมันก็เป็นข้อเปรียบเทียบ แล้วก็มัน มันมีข้อแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะฮะ
ครับ
ทีนี้ว่า มาดูรัฐมนตรีท่านอื่นเช่นว่ามีท่านหนึ่งนะครับ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่ง ในชุดแรกเนี่ย
อ่า
รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยทำท่าคนนี้ก็จะได้มาเป็นรัฐมนตรีนะครับ
ครับ ฮะครับ
แต่ก็ด้วยความเคอะเขิน ของ
อืม
พรรคเพื่อไทย แล้วก็กลัวจะยังใหม่อยู่
ครับ
ก็กลัวจะถูกกระแส
อืม
กระหน่ำนะฮะ
ครับ อ่า
ก็ไม่ได้แต่งตั้งคนนี้ ก็คือเป็นอดีตทนาย
อ่า
ของพรรคเพื่อไทยนะฮะ ที่
อ่า
มีมีปัญหาเรื่อง อ่า
ฉายาทนายถุงขนมเนี่ยนะฮะอาจารย์
ถือ ถือถุงขนม ไปละเมิดอำนาจศาล
อ่าครับ อ่า
ใช่ไหมครับ อ่า
ครับ
ก็ก็ก็นี่แต่คราวนี้ก็ได้มาเป็นรัฐมนตรี แต่ก็มีผู้
อ่า
ยื่นคำร้องใช่ไหมครับ นักร้องหลายๆท่านเนี่ยก็ได้ดำเนินการอยู่ว่าก็ไม่ยอมปล่อยปละ
อ่าใช่ครับอาจารย์ อ่า
เพราะว่า ทนายคนนี้เดิมที
อืม
ก็ถูกสภาทนายความถอนชื่อออกจากทนายความไปแล้วนะฮะ
ครับ อ่าครับ
แล้วยังไม่ได้กลับมาต่อ เอ่อต่อทะเบียนให้กลับมามีสถานภาพเช่นเดิม
อ่า
แล้วก็ถูกจำคุกจริงเลยนะฮะ
ครับ อ่า
หกเดือนใช่ไหมครับไม่ให้รอลงอาญา
ครับ
แล้วคุณสมบัติลักษณะนี้เนี่ย
อ่า
ยังจะเป็นรัฐมนตรีได้อยู่อีกหรือ นี่ก็คือคำถาม
ฮะ ครับ
อันนี้ก็คืออีกประเด็นหนึ่งใช่ไหมครับ
ฮะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นอดีต หัวหน้าพรรค
ฮะ
อ่า ก็ถูกเปลี่ยน ก็ถูกพ้นจากตำแหน่งไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการ
ครับ
วิเคราะห์กันว่า เอ๊ะอดีตหัวหน้าพรรค คนนี้เนี่ย เขา เขามาจากเขตเลือกตั้งนะไม่ใช่บัญชีรายชื่อ
ฮะครับ
เพราะจังหวัดใกล้เคียงเขายังหิ้วมาอีกตั้งหลายคนนะฮะภาคเหนือ
ฮะครับ ฮะ
อ่าพวกพ้องกลุ่มก้อนเนี่ย ไม่น่าจะถูก เปลี่ยนแปลงนะฮะ
ครับฮะ
แต่ในที่สุดก็ถูกเปลี่ยนแปลง
ฮะ
แล้ว แล้วคนที่มาเป็น รัฐมนตรีแทนนั้น ดีเด่นกว่า โดดเด่นกว่าแค่ไหน หรือเปล่าก็ไม่ใช่อีกใช่ไหมครับ
อืม ครับฮะ
แถมเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
หลาย ครับ หลายคน
นะครับ
ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ขีดเส้นใต้เกี่ยวกับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนใหม่ ที่ขยับมาจากรองนายกรัฐมนตรี หลายคนบอกว่าถ้าย้อนกลับไปที่มาที่ไปของทักษิณโมเดลเนี่ย เขาบอกว่าต้องไปดูว่ากระบวนการในการที่จะออกระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยเริ่มต้น ในสมัยนักการเมืองคนไหนนั่งอยู่ในกระทรวงยุติธรรมอาจารย์
รัฐบาลชุดก่อนนี้ใช่ไหมครับ
จน ฮะครับผมแล้วก็
เป็นรัฐมนตรีอ่ะ แล้วก็
สะท้อนกลับมา
เรียกว่า เอ่อ เรียกว่าทำ ทำทางทำแนวทาง
ฮะ
ดำเนินการอะไรให้
ครับ
เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
ฮะครับ
อ่ะ ทั้งในเชิงกฎหมาย ข้อปฏิบัติ
ครับ ฮะ
ระเบียบอะไรต่างๆนะฮะ
ครับ
ก็จนจนจนทีนี้ไอ้ที่น่าห่วงก็คือข้าราชการประจำนะฮะ
ฮะครับ
ก็เป็นผู้ปฏิบัติ นะครับ ทีนี้ว่าผมผมกำลังที่คุณสุปันได้กล่าวถึงว่าเอ๊ะจะทำเพื่อประโยชน์เพื่อบ้านเมืองหรือเพื่อส่วนตนและพวกพ้องเนี่ยถ้าการเมืองเรายังวนเวียนอยู่ใน อ่างแบบเดิมเนี่ย ไม่ไปไหนเนี่ย
ครับ
ประชาชนก็แทบไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดอะ ชาติบ้านเมืองก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่อย่างนี้แหละ
อืม ครับ
จะไปมี ก็ยังเป็นคนป่วยของเอเชียตลอดไปนี่ขนาดว่ายังไม่มีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่มีผู้ประท้วงไม่มีม็อบไม่มีฝ่ายแค้นอะไรมาอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนกับที่ทางนี้เคยทำมาก่อนเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
คือตอนนี้สภาพเศรษฐกิจสังคมมันมันย่ำแย่ไปหมดแล้วก็ปัจจัยต่างประเทศก็ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะฮะเศรษฐกิจโลก แล้วก็
อืม
เรื่องของประเทศมหาอำนาจเนี่ย ก็มีความขัดแย้งกัน ทางเศรษฐกิจทางสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ทางอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด
ครับ
แล้วถ้าเรายังทำงานการเมืองกันในลักษณะนี้โดยไม่ได้คำนึงถึง
ฮะ
ผลประโยชน์ไม่ได้มองว่า ประชาชนจะมีความเจริญผาสุกได้อย่างไรประเทศชาติจะมีความเจริญมั่นคงได้อย่างไรเนี่ย ถ้าเราไม่สามารถดำเนินการในลักษณะนี้ ซึ่งมันต้องใช้เวลาอีกมากเลยแต่มันก็ต้องพยายามทำต่อไป
ครับ
ถ้าไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นความศรัทธาได้เนี่ยนะครับ การเมืองไทยเราก็ยังจะจมปักอยู่อย่างที่กล่าวอยู่แม้กระทั่งฝ่ายค้านเอง ที่พยายามตีฝีปากใช้โวหาร
อืม
เหน็บแนมใช้อะไรสารพัดเนี่ยนะครับทำให้สังคมไขว้เขวไปหมดเนี่ย
ฮะ
นับวันก็จะเสื่อมถอยเหมือนกัน
ครับ ฮะ
เพราะคนก็รู้ความจริงกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งนานวันคนก็ยิ่งรู้ความจริง
ครับ
ยิ่งพูดมากคนก็ยิ่งจับ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรฮะมี
ครับ
สื่อสังคมออนไลน์ใช่ไหมครับ
ฮะครับเขาเรียกว่าโลกโซเชียล
ที่ว่า อ่ะโซเชียล พรรค
ครับ
พรรคพรรคเนี้ย ทำผิดอะไรบ้างพอมีอะไรขึ้นมามันก็มีประเด็นโผล่ขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลย
อืม ครับ ฮะครับ
อ่ะ ก็เรียกว่าจับได้ไล่ทันกันแล้วตอนนี้นะฮะ
ฮะครับ ฮะ
มันก็เลยเป็นสังคมการเมืองที่ว่าประชาชน
อาจารย์พูด
ต้องรู้เท่าทันแล้วเราเองเนี่ย เราเราเราเนี่ยเราพิทักษ์ผลประโยชน์ของพวกเราคือคืออย่างกรณีที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกากอุตสาหกรรมที่จังหวัดตากเนี่ย
ครับ อืม
ขนย้ายมาได้ยังไงในเมื่อมันเป็นกากอุตสาหกรรมที่กฎหมายเดิมเนี่ยเมื่อมันเป็นกากแล้วเป็น
ครับ
กากที่แคดเมียม จากที่บริษัทผาแดงอินดัสทรีที่ผลิตแร่สังกะสีเนี่ย
ฮะ ครับ
แล้วมันฝังกบ ฝังกบอ่ะก็ต้องฝังกบตลอดไป
ฮะ
ซึ่งมันก็จะมีจะมีบ่อเทคอนกรีตมีผนังเหล็กมีวิธีการอะไรเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะครับ
แล้วจู่ๆมีไอ้พวกนี้ขนมาได้ยังไง
มัน
มันก็สะท้อนถึงกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยใช่ไหมครับ
แหมอาจารย์เรื่องนี้ ครับเรื่องนี้คลาสสิกมากนะอาจารย์
ปกครองด้วยตำรวจด้วยเนี่ย มันทำอย่างนี้ได้ยังไงมันกระทบต่อประชาชนนับแสนนับล้านเลยนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ไอ้มลพิษทางอากาศทางน้ำในดินแล้วมันจะปนเปื้อนมากับอาหารสารพัดเลย นี่นี่มันจะเป็นการ หมายผมมัน <laughs> ตอนนี้มันต่างประเทศเขาสงครามกันก็มีคำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะนะ
ครับ อ่าครับ
อันนี้ผมว่ามันไม่น้อยนะครับมันไม่ใช่สงครามโดยอาวุธประหัตประหาร
อ่า ครับ
แต่มันเป็นมลพิษ
อ่า
ที่มัน ค่อยๆ ค่อยๆตายไป
ครับที่เราตรวจสอบไปนะอาจารย์
พลเมืองอ่ะ อ่ะใช่นะ
ในประเด็นเรื่องของกากแคดเมียมเนี่ยเราตรวจสอบกลับไปนะอาจารย์ปรากฏว่าโดยกระบวนทางกฎหมายเนี่ย ทางบริษัท นะครับที่ขุดขึ้นมาเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานในการ ต่อในการดูแลพื้นที่นั้นต่อเนี่ยทำเรื่อง นะครับอขออนุญาตในการขุดขึ้นมา ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคนที่แล้วนั่นก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ แล้วก็บริษัทนั้นก็โชว์ว่า ได้รับใบอนุญาตให้มีการขุดขึ้นมาอาจารย์มันตลกเศร้าตรงนี้อาจารย์ มันแต่ละประเด็นมันก็คือยังไม่มีใครพูดถึงว่ารัฐมนตรีที่อนุมัติให้มีการขุดขึ้นมาเข้าใจกฎหมายหรือเปล่า และยังไม่นับรวมถึงกระบวนการในการขนย้ายไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าตอนนี้สังคมไปแตกตื่นเรื่องของการนำกลับไปอาจารย์ แต่ไม่ได้มองว่าไอ้ต้นตอที่มันเกิดเรื่องเนี่ย
แล้ว
การอนุมัติให้ขุดขึ้นมาเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยแหละอาจารย์นี่คือประเด็นใหญ่
คือคือสังคือมันสังคมต่อจิ๊กซอว์ไม่ออกนะฮะ ว่าพวกนี้มันมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิดเอาตอนนี้นะมันมีการคุยกันมาล่วงหน้า
ครับ
ก็ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วใครเป็นเจ้ากระทรวงนะฮะ เลยคุยกันว่าไงจนกระทั่ง
อ่า
ยังไม่ได้แพมข่าวเลยว่า ไอ้ตรงนั้นมันตั้งเท่าไหร่อ่ะพันห้าร้อยไร่อ่ะ
ครับ
จะมีการมาทำสนามกอล์ฟด้วยซ้ำไป
อ่า
มันมีมันมีข่าวอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะมันมาจากหลายกระแส เออ มันมันหลายเรื่องเลยแล้วก็ไอ้ไอ้นี่ขายเนี่ยมันก็ได้ ได้เงินมันก็จะมีไอ้ไอ้จีนเทาด้วยใช่ไหมครับ ที่จะไปแยกกากจะไปเผาเพื่อเอาธาตุ
ครับ
ของในโลหะหนัก เอาไปใช้ประโยชน์กับอย่างอื่น แล้วแล้วตอนเผาเอาไปเผานี่ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ไอระเหยเอยแล้วไอ้ที่ สารปนเปื้อนออกมาต่างๆเนี่ย มันจะเป็นฝุ่นจะเป็นไอ้น้ำที่มันปนเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ย มันมัน
ครับ
มันมากมายแม้กระทั่งไอ้ที่เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับเกิดเหตุ อ่าอันนี้มันมันมันเกิดมาจากสารอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นที่ที่
ครับ
อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมครับ
อ่าครับอาจารย์
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ที่ที่มันเป็นสารอุตสาหกรรมยังไม่รู้เลยว่าไอ้พวกนี้สารอุตสาหกรรมไอ้พวกนี้มาจากไหน แล้วมาได้ยังไงมาจะมาอยู่ในโรงงานร้างได้ยังไงแล้วมีคนไป
อ่า ครับ อ่า
ไปเผาไปทำไปแปรสภาพอะไรยังไงรวมถึงที่ระยองใช่ไหมครับ
อ่า
ก่อนหน้านี้ก็มีที่ระยองอีกบ้านค่ายนะฮะ
ครับอาจารย์ อ่า
มันเกิดเหตุมาต่อเนื่องและนี่เกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งสิ้นเลยนะ
อ่ะครับนี่คือปัญหาบ้านเราในเรื่องของการจัดการแล้วก็การควบคุม ซึ่งแล้วปัญหาเรื่องนี้เราเรามีปัญหามาอย่างต่อเนื่องแล้วอาจารย์เรื่องเรื่องการเก็บรักษาวัตถุมีพิษหรือในส่วนของกาก อุตสาหกรรมหรือที่เรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือขยะอุตสาหกรรมหรือขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจ้ะบ้านเรามีปัญหามาโดยตลอด
ฮะก็ก็ฉะนั้นเองนะมาถึงตอนนี้แล้วผมผมว่า ทางพรรคแกนนำรัฐบาลนะ ควรจะ ควรจะรับรู้นะครับ ถึง
ครับ
เอ่อถึง ความรู้สึก ถึงอารมณ์ของประชาชนนะครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรเพราะพวกนี้
ฮะ ครับ
มันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันก็ประทับอยู่ในใจไปเรื่อยๆอ๋อพวกคุณทำกันอย่างนี้เองแล้วไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองไม่ได้บริหารจัดการแก้ปัญหาแต่ว่าเอามาเพิ่มค่าจ้างมาเพิ่มเงินเดือนมาเพิ่มอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้ไอ้นี่มันก็คือประชานิยมอยู่แล้วเราเราก็ไม่ได้ปฏิเสธหรอกครับว่าที่จะมาช่วยเหลือดูแลกัน แต่ว่าไอ้เรื่องใหญ่ๆกว่านั้นนะไอ้เผาป่านี่ทำกันยังไง
ครับ
ไอ้ยาเสพติดทำอะไรกันยังไงไอ้การค้ามนุษย์ไอ้การที่มันมีการแทรกซึมมาจากต่างประเทศอะไรสารพัดเนี่ยอาชญากรรมทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
อืม
มันอาชญากรมันอยู่ในประเทศไทยเยอะเลยนะฮะ
ฮะครับ
มัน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 เรื่องใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะคุณสุปันเราไม่ใช่ว่าดีใจมีคนต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศเยอะแยะมีรายได้ แต่ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง
ฮะ
ผลกระทบต่อความเจริญมั่นคงความมั่นคงของบ้านเมืองเป็นยังไง
อืม
มัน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 เรื่องต่างๆเหล่านี้มันคงจะต้องมาคุยกันเป็นเรื่องๆเหมือนกันนะครับคุณสุปันฮะ
ครับฮะครับอาจารย์ฮะครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
กับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลนักวิชาการอิสระนะครับเอาละครับเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าคุยกับคุณศักดิ์ชัยพุทธิพักษ์ครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus